สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ต่ายมีหยังแน่ มีกล่องอันเนี้ย กล่องนี้ นี่คือกล่องของเมลวิลลีน่าเนาะค่ะ ที่แม่ต่ายทำไว้ แล้วก็ทำมาไว้นานแล้ว แต่ก็ใส่มาตลอด เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องดูเนาะค่ะ ว่าเรามีอะไรเอ่ย นี่เนาะ เป็นเงินที่เมลวินลีน่าได้ขายกระป๋องกับแม่ ช่วยแม่ขายกระป๋องเนาะ แล้วก็ขายขวดช่วยแม่ แม่ต่ายก็เก็บไว้ให้ลูกค่ะ เก็บไว้ให้ลูก แม่ต่ายเก็บมาช่วงตอนที่รถเข็นของลูกนะพี่น้อง ที่รถเข็นของลูกของหนูนะ มันล้อหลุดล้อเสียเนาะ แล้วก็เลยแบบว่า เดี๋ยวจะเก็บเงินไว้ให้ลูก อาจจะซื้อรถเข็นใหม่ หรือว่าจะเก็บไว้เป็นเงินของเขาจั่งซี้นะ อันนี้ก็คิดไว้แล้วแม่นบ่ล่ะค่ะ แต่แบบว่า ด้วยการที่หนูเก็บมาได้ประมาณเท่าไหร่พี่น้องคะ กี่เดือนแล้ว กี่เดือนแล้ว ประมาณ 2 เดือนเข้าได้ไป ประมาณนั้นเนาะ โอ้ย คงสิประมาณ 2 เดือนแล้วล่ะ ที่ล้อรถอะเสียน่ะ นี่ก็เป็นเงินของเมลวินลีน่าที่บ่เคยรู้ว่าแม่เก็บไว้ให้ เมลวินลีน่าก็คิดว่ายามเราไปขายกระป๋องซี้ แม่ก็เอาไปแลกเงินแล้วไปซื้อนม ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อขนมให้ลูก ที่แท้บ่แม่น แม่เก็บไว้ให้ลูกเด้อจ้ะ เฮามานับดูกันเนาะ สอง นี่แบงค์ 20 โครนสวีเดนเด้อค่ะ สอง สี่ หก แปด 10 นี่ก็ 100 100 โครน นี่ก็แบงค์ 100 สวีเดน ก็เป็น 200 โครน สอง สี่ นี่แบงค์ 50 สวีเดนนะคะ เป็น 290 290แล้ว และส่วนนี้คือแบงค์ร้อยที่เพื่อนหนูคนฟิลิปปินส์ที่แม่นวินกับลีนาไปกับแม่เมื่อนั้นเนาะแล้วก็เจอเพื่อนหนูคนฟิลิปปินส์เขาให้มันเป็นเขาช่วงเทศกาลกินไข่กินขนม ต้อง ซื้อขนมให้เด็กน้อยอีหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาเงินร้อยนี่อันให้ไปซื้อขนมให้ลูกจั่งซี้น่ะหนูก็เลยบอกว่าเจ้าก็คือบ่ซื้อเองเขาเลยบอกว่าเขาบ่มีเวลาไปซื้อ อันให้ลูกหนูเขาก็เลยบอกว่าเอาเงินแบงค์นี้แบงค์ร้อยนี่ไปแบ่งให้ลูกสองคนก็ซ้ำว่าเป็นคนละ50โครนแม่นบ่ล่ะนี่ก็เป็น290นี่ก็เป็น300หนูก็เลยเอาเงินหนูมื้อนั้นน่ะไปซื้อ ขนมอิหยังสิให้ลูกแล้วก็เลยคิดว่าเพราะว่าเพิ่นให้เงินแล้วเนาะ100ก็เลยเอานี่ให้ลูกซะ นี่ บวกอีก100นะคะ ก็เป็น390 390แล้วแล้วเรามานับเงินเหรียญกันค่ะ เงินเหรียญนี่พี่น้องคะเหรียญสวีเดนเป็นแบบนี้อันนี้เหรียญ5โครนเด้อ5 10 15 20 25 30 35 40 45 45แล้วเนาะส่วนนี้เป็นเหรียญ10โครน45 55นี่ก็10โครน เท่าไหร่55 65แม่นบ่เนาะบัดนี้10 20 30 40 50 60 65โอ้ย65ต้องเขียนตัวเลขไว้เดี๋ยวลืมพี่น้อง เว้าไปนำลืมบ่เด้ <laughs> ส่วนนี้เป็นเหรียญ2โครนสวีเดน2โครน 2 kronor 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 20โครนนะเนี่ย2เป็น22ส่วนนี้เป็นเหรียญ1โครน22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 จดไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นอีกห้า ก็เป็น 35 เนาะค่ะ 35 โอเค เรามาบวกกันเนาะ แบบนี้ เรามาบวกกัน 35 นี่เท่าไหร่นะ โอ้ยเนาะ นับไปนับมาหลงสาว 2 4 6 8 10 2 14 16 18 19 บ่แม่นแล้วพี่น้องคะ 2 4 2 4 6 8 10 22 เอ้า นับเลขบ่ถูกพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 22 22 อันนี้บ่ ที่เป็น 15 นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 บวกอีก 13 โอเค อันนี้มันเป็น 35 โอเค นี่ 13 โครนกับบวกอีก 22 ก็เป็น 35 โอเค นี่ 35 นับไปนับมาหลงเลยบัดนี้ เพราะว่านับสวีเดนแล้วมาพูด <laughs> ภาษาไทยหนูก็หลง <laughs> 5 10 15 20 25 30 35 40 45 55 65 นี่ 65 บวก 65 นี่ก็เป็น 100 เฉพาะเหรียญ 100 โครนเนาะพี่น้องคะ แม่นวินกับลีนาบ่เคยรู้เลยว่าแม่เก็บไว้ นี่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของแม่นวินลีนาที่ไปช่วยแม่เอากระป๋องกับเอาขวดไปขายเนาะค่ะ หนูก็เก็บไว้ให้ลูกเนาะ เพราะว่าเฮาก็เอาเงินเฮานี่ไปซื้อแนวอื่นแทนจั่งซี้นะ บางทีก็เก็บจากบ้านไปทีละ 5 ขวดจั่งซี้นะ ขวดละบาทจั่งซี้ เฮาก็เก็บจากบ้านไปแม่นบ่ล่ะ เมื่อเฮาดื่มน้ำโลกาหรือดื่มน้ำ เด็กน้อยอยากดื่มน้ำหวานอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะ บางทีก็ไปห้าขวดก็ได้ 5 โครน ก็เก็บสะสมมาใส่ถุงใส่ป๋องให้ลูก บางทีก็ไปขายได้เท่าใด 10 โครนแหน่บางทีก็ขายได้ 30 โครนบางทีก็73 โครนจั่งซี้ 2 4 6 8 10นี่100 200เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่คะ300 390 490รวมทั้งหมดเป็น490เนาะ โอเค เดี๋ยวจดไว้ให้ลูก มันเป็นสมุดเขียนนำเบอร์โทรศัพท์ จดไว้โลดเนาะ โอเค นี่ก็จดไว้แล้ว นี่เนาะ นี่เนาะค่ะ แล้วก็เขียนวันที่ด้วย โอเค เงินทั้งหมดนี่ ก็เป็นเงินของเมลวิลลีนา แม่เก็บไว้ให้ลูก เพราะว่า เฮาฮักลูกเฮาเนาะค่ะเนาะ5 บาท10 บาทเฮาก็เก็บสะสมไว้มันก็เป็นเงิน เห็นบ่แล้วมันก็เป็นเงินหลายบัดนี้ อาจจะบ่ได้หลาย สำหรับ คนอื่นจั่งซี้นะแต่มันก็หลายสำหรับหนูเพราะว่าเราเก็บมาทุกบาททุกสตางค์จั่งซี้ไว้ให้ลูกเรา แล้วเด็กน้อยเขาก็จะเห็นว่าแม่เก็บแล้วก็เก็บไว้ให้เขาแล้วเขาก็จะมีความ อดทนพยายาม เห็นคุณค่าของเงินด้วยเห็นคุณค่าของน้ำพักน้ำแรงตัวเจ้าของจั่งซี้นะเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าแม่เก็บให้เขาแต่เขาบ่รู้ว่าแม่เก็บใส่กระป๋องนี้ไว้ให้เขาเขานึกว่า แม่เอา เงินที่เราขายกระป๋องน่ะไปซื้อขนมซื้อของเล่นซื้อ ถุงเท้าซื้อหยังจั่งซี้หรือว่าซื้อจั่งซี้อันนั้นเราเอาเงินเรา ที่เราตามที่เรามีนะเราก็ซื้อตามที่เรามี ช่วงใดเราบ่มีเงินซื้อเราก็บ่ไปซื้อช่วงนั้นจั่งซี้นะเราก็ซื้อเฉพาะช่วงตอนที่เราพอซื้อได้อันใดพอซื้อได้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ หรือแบบอาจจะเป็นขนมให้ลูกจั่งซี้นะเราก็ สิ่งใดที่เราพอซื้อได้ อาจจะเป็นอาทิตย์นี้ซื้อหลายหลายกว่าอาทิตย์ ต่อมาอีก2 อาทิตย์จั่งซี้นะ แต่ ด้วยส่วนตัวหนูเนาะหนูก็เลยคิดเป็นแบบว่าเออจั่งใดเราก็ยังมีเงินสะสมเก็บไว้ให้ลูกเรา ด้วยความเรารักลูกเราจะบ่เอาเงินลูกมาใช้ หนูก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ก่อนก็เก็บเงินไว้ให้ลูกอยู่ ยามไป panta ไปอิหยังจั่งซี้นะ แต่เราก็เอาไป เขาเรียกว่าหยัง ไปทำภารกิจนำลูกจั่งซี้นะ นำกัน แต่บ่ได้มาจะได้จดบันทึกจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่มื้อที่รถเข็น ล้อรถเข็นน่ะมัน <laughs> หลุดอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็หลุดกลางทาง แล้วหนูก็เลยแบบว่า โอ้ยเนาะ เป็นหยังคือตอนนั้นมันเป็นช่วงหิมะตกลงพร้อมแม่นบ่ล่ะ หลังจากเฮาขี่นานๆ จั่งซี้นะ แล้วมันก็ไปยากนำ แล้วคิดว่าในใจว่า โอ้ย ฉันจะเก็บเงินไว้ซื้อรถเข็นใหม่ให้ลูก หรือว่าฉันจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเก็บเงินไว้จั่งซี้นะ หนูก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าหนูจะเก็บไว้แล้วก็จะบ่แตะเงินลูก ลูกก็ส่ำว่าเงินเฮานั่นแหละ แต่หนูมอบให้ลูก มอบให้ลูกหนูไง ที่เฮาไปขายกระป๋องจั่งซี้นะ เขาช่วยเฮาขาย แล้วบางทีหนูก็ไปขายเอง แต่หนูบ่ได้เอาลูกไปนำ หรือว่าเฮาไปพร้อมกันกับลูก หรือว่าจั่งซี้นะ เฮาจะเก็บสะสมจั่งซี้มาตลอด แต่ก่อนก็จะเก็บสะสมจั่งซี้ตลอดมา แต่ช่วงนี้เฮาพูดถึงปัจจุบันเนาะจ้ะเนาะ แม่นวินกับลีน่าไปขายกับแม่ เฮาก็ได้เงินทั้งหมด 404 เอ้า หนูลืมคิดเป็นเงินไทยบัดนี้พี่น้อง 490 โครน คูณเท่าใดบ้านเฮาพี่น้องคะ เท่าใดบ้านเฮา 3.5 เนาะ 3.5 จด ต้องจด เอาจั่งซี้ โอ้ย ปากกาก็เลย คูณ 3.5 อันนี้ โครโน อันนี้บาทเนาะจ้ะ เป็น 1,715 โคร 1,715 บาท เว้าสลับไปจากประเทศไทยทั้งประเทศสวีเดน <laughs> ตัวนี้เป็น 490 โอเค โอเค เงินสวีเดนเป็น 490 ครูโน ส่วนเงินไทยเป็น 1,000 ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,715 บาท ที่แมนวินลีน่าไปขายกระป๋องช่วยแม่ และแม่ก็มอบเงินลีน่าขายกระป๋องนี่ให้พี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ ด้วยเฮาบ่แตะแล้วเฮาบ่เอาบ่แกะบ่เปิดขึ้นมาโอ๊ยเดี๋ยวฉันจะให้ลูกฉันไปซื้อขนมอิหยังจั่งซี้นะบ่หนูจะให้เขาเก็บส่วนนี้เขาจะได้รู้ไว้เนาะค่ะพี่น้อง เด็กน้อยก็จะดีใจได้มีความรู้สึกใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะต้อง หนูคิดว่าเขาก็จะ ใช้ชีวิตแบบที่แม่ใช้ที่แบบว่าเก็บเงินจั่งซี้แบบว่าแยกแยะนี่คือเงินที่จะไปซื้อของหรือว่าเงินที่จะไปซื้อขนมอิหยังจั่งซี้นะหนูพูดถึงตอนเขาอาจจะเริ่มเป็น ใหญ่มาจักหน่อยจั่งซี้นะ7 ขวบ8 ขวบจั่งซี้นะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วจั่งซี้นะเขาอาจจะใช้ชีวิตจั่งซี้คือแม่เนาะเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เขาดูลูกก็จะ ทำตามเราเนาะค่ะเพราะว่าเขาดูทุกวันแล้วเขาเรียนรู้ด้วยการเราอยู่ นำเขาด้วยการใกล้ชิดด้วยความอบอุ่นจั่งซี้นะแล้วเขามีความสุขลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะหนูก็มีส่ำนี้เว้าหลายก็ <laughs> เว้าผิดไป ผิดไปผิดมาสลับไปสลับมาหนูก็ขอโทษเด้อค่ะแต่หนูก็อยากมา เปิด กล่องอันนี้ให้ดูว่าหนู ที่หนูไปขายกระป๋องกับขายขวดนะหนูบ่ได้เอาเงินนั้นไป ซื้อนมซื้อหยัง ของลูกหนูคิดว่าเอาเงินขวดเงินกระป๋องนั้นเก็บไว้ให้ลูกให้พี่กับน้องเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ เราจะมาเปิดอันนี้เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เราจะบ่เปิดช่วงนี้แต่เราจะเปิดช่วงไหนนี่เรายังบ่รู้ ถ้าหนูจะเปิดช่วงไหนหนูก็จะมาอัปเดตพี่น้องดอกเนาะแต่พี่น้องก็จะรู้ว่าแม่มินกับลีน่าเขากำลังเก็บ เงินแม่กำลังสอนเขาเก็บเงิน ขายกระป๋องขายขวดอีหยังจั่งซี้ต่อเนาะจ้ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ